สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการทำความสะอาดหน้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าออคิดกันนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าส่งเข้ามาให้เราทำความสะอาดหน้าเตาแล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยตัวนี้ของลูกค้าเป็นเตาที่ใช้ในร้านอาหารนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น พี บี เอ สองพัน และลูกค้าก็ส่งเข้ามารอบนี้สามตัวเพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อยและทำความสะอาดนะครับผมหยิบเอาตัวนี้มาให้คุณลูกค้าได้ดูเป็นแนวทางในการทำความสะอาดหน้าเตาจะสังเกตได้ว่าตัวนี้เราจะเห็นคราบแข็งและค่อนข้างหนาติดอยู่บนหน้าเตานะครับคราบนี้มันจะดูน่าตกใจสำหรับลูกค้าที่ใช้เตาทำอาหารในบ้านทั่วๆไปนะครับแบบว่าเอ๊ะมันขนาดนี้เลยเหรอเพราะเราจะเห็นมันค่อนข้างหนาแต่ต้องบอกว่าปกตินะครับปกติเลยสำหรับเตาที่ใช้ในร้านอาหารและเตาที่ใช้ทอดโดยเฉพาะก็จะมีมาหาเราในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะมันคือคราบที่สะสมจากการทอดและเมื่อถูกความร้อนจากก้นภาชนะซ้ำๆซ้ำๆนะครับและถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเคสนี้นะครับ คราวนี้ผมจะเอามาให้พี่ช่างเขาทำให้ดูนะครับว่าคราบหนาคราบแข็งติดแน่นขนาดนี้เราจะมีวิธีจัดการกับมันยังไง เริ่มแรกจะเห็นว่าพี่เขาเอาน้ำยาอะไรบางอย่างราดลงบนหน้าเตา จริงๆมันก็คือแอลกอฮอล์ที่ใช้ล้างเตาล้างอุปกรณ์ต่างๆทั่วไปครับ คราวนี้เราราดให้ทั่วบริเวณที่มีรอยเลอะเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้สักห้านาที เราก็เอามีดคัตเตอร์ แนะนำให้เป็นมีดคัตเตอร์ใบใหญ่หน่อยนะครับจะทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นเพราะถ้าเป็นใบเล็กถ้าเจอคราบแข็งมากๆมันอาจจะดิ้นกระโดดมาซวบใส่มือเราได้นะครับคือถ้าด้ามใหญ่มันจะจับถนัดมือและมันจะควบคุมทิศทางน้ำหนักได้ง่ายกว่า ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าลูกค้าอาจจะทำเองได้ถ้าพอจะมีทักษะ และถ้าคราบไม่ได้หนามาก แต่การทำด้วยตัวเองอาจจะสร้างรอยขีดข่วนบนหน้าเตาได้นะครับต้องระวังให้ดีแต่พี่ช่างของเราเขาทำแบบนี้ทุกวันนะครับทำมานานทำจนมีความชำนาญแล้วว่ามันจะต้องวางมือวางมีดมุมไหนถึงจะไม่อันตรายและน้ำหนักที่กดลงจะไม่ไปสร้างรอยบนหน้าเตา แต่ถ้าเป็นเตายี่ห้ออื่นๆเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าลายที่เขาสกรีนลงบนหน้าเตานั้นจะทนต่อการขูดจากใบมีดได้ขนาดนี้ไหมนะครับคราวนี้เราก็กรีดมันไปเรื่อยๆจะสังเกตว่าพี่ช่างของเราจะค่อยๆบรรจงกรีด คือต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับมันจะค่อยๆออกรอบแรกเราจะจัดการกับคราบชั้นหนานี้ออกไปก่อนรอบนึง แล้วเราจะมาทำซ้ำแบบเดิมอีกเพื่อจัดการคราบฝังแน่นบนผิวหน้าเตาแล้วเราก็ค่อยๆเช็ดออก แล้วลองสังเกตดูนะครับว่ายังหลงเหลือคราบตรงไหนอีกก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะหมด คราวนี้ถ้าลูกค้านำเข้ามาให้เราล้าง เราก็จะมีขั้นตอนล้างทุกส่วนทำความสะอาดทุกชิ้นทั้งภายนอกภายในทั้งแผงวงจรด้วยนะครับเพราะถ้าภายนอกเลอะขนาดนี้ รับรองได้ว่าภายในก็ไม่แพ้กัน ข้อดีของการล้างภายในก็คือจะทำให้การทำงานของเตาทำงานได้ดีขึ้น ความร้อนสะสมที่ใช้งานก็จะน้อยลง ยืดอายุการใช้งานของเตาได้อีกนานเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และใช้เป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้บ้างนะครับ ฝากช่วยกดติดตามกดแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยครับ หากลูกค้ามีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่ว่ายี่ห้อไหนแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราตอบได้หรืออธิบายได้เราจะช่วยคุณ ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมเหมือนเดิมแล้วครับ สวัสดีครับ